ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众，大家好。
各位听众大家好สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการสอนภาษาจีนชุด ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
日常汉语。
ดำเนินรายการโดยผมถากุลพัฒน์ภัทรศินอังกูล
ดิฉันปิญชาสาเกต
สำหรับในวันนี้นะครับ เป็นตอนที่ สิบห้า มีเนื้อหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำมัน บทสนทนาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
汽油，帮我加满。
好的，小姐，请稍等。
这里有洗车服务吗？
有的，小姐，洗车服务一次两百铢，需要等二十分钟。
好的，油加满多少钱？
一千两百铢，您刷卡还是付现？
现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？
可以，您换多少？
我有一千，帮我换些小钞和硬币。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปเรามาฟังกันทีละประโยค ประโยคแรกพูดว่า
汽油，帮我加满。
汽油，帮我加满。เบนซิน ช่วยฉันเติมเต็มถังค่ะ เบนซิน เรียกว่า 汽油汽油 น้ำมันเบนซิน เติมเต็มถัง หรือช่วยฉันเติมเต็มถังพูดว่า帮我加满帮我加满ช่วย ช่วยเหลือ ปัง ปัง ฉัน ดิฉัน我我ช่วยฉัน帮我帮我เติมเจียเจียเต็มหมานหมานเติมให้เต็มเจียหมาน เจียหมาน ช่วยฉันเติมให้เต็มหรือเติมเต็มถังพูดว่า帮我加满帮我加满ขอเบนซินค่ะเติมเต็มถัง汽油帮我加满汽油帮我加满ทวนอีกครั้งนะครับ
汽油，帮我加满。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า
好的，小姐，请稍等。
好的，小姐，请稍等。ได้ครับ คุณผู้หญิงครับ กรุณารอสักครู่ ได้ ได้ครับพูดว่า好的好的คุณครับ คุณผู้หญิง小姐小姐กรุณา请请รอ รอคอยเติงเติงสักครู่稍稍รอสักครู่稍等稍等กรุณารอสักครู่พูดว่า请稍等请稍等ได้ครับ คุณครับ กรุณารอสักครู่好的，小姐，请稍等。好的，小姐，请稍等。ทวนอีกครั้งนะครับ
好的，小姐，请稍等。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า
这里有洗车服务吗？
这里有洗车服务吗？ที่นี่มีบริการล้างรถไหม ที่นี่这里这里มี有有บริการ服务服务ล้าง洗洗รถรถยนต์车车ล้างรถ洗车洗车บริการล้างรถเรียกว่า洗车服务洗车服务ไหม ใช้เป็นประโยคคำถามมะ มะ ที่นี่มีบริการล้างรถไหม พูดว่า这里有洗车服务吗？这里有洗车服务吗？ทวนอีกครั้งนะครับ
这里有洗车服务吗？
ประโยคต่อไปนะครับ พูดว่า
有的，小姐，洗车服务一次两百铢，需要等二十分钟。
有的，小姐，洗车服务一次两百铢，需要等二十分钟。
สถานีวิทยุศึกษา
มีครับ คุณผู้หญิงครับ บริการล้างรถครั้งละสองร้อยบาท ต้องรอยี่สิบนาทีครับ มี มีครับ พูดว่า有的有的หรือจะพูดสั้นๆว่า有有แปลว่ามี คุณครับ คุณผู้หญิง เรียกว่า小姐小姐บริการล้างรถ洗车服务洗车服务ครั้งละหนึ่งครั้ง一次一次ครั้ง次次หนึ่ง一一หนึ่งครั้ง ครั้งละ一次一次สองร้อยบาท两百铢两百铢บาท เรียกว่า จู จู สองร้อย เลี้ยงป่าย เลี้ยงป่าย ร้อย หลักร้อย ป่าย ป่าย สอง เหลียง เหลียง สองร้อยเรียกว่า เลี้ยงป่าย เลี้ยงป่าย หนึ่งครั้ง สองร้อยบาท ครั้งละ สองร้อยบาทพูดว่า一次两百铢一次两百铢บริการล้างรถครั้งละสองร้อยบาท洗车服务一次两百铢洗车服务一次两百铢ต้องรอยี่สิบนาที ต้อง จำเป็นต้อง需要需要รอ รอคอย等等ต้องรอ จำเป็นต้องรอ需要等需要等ยี่สิบนาทีพูดว่า二十分钟二十分钟นาที分钟分钟ยี่สิบ二十二十รอยี่สิบนาทีพูดว่า等二十分钟等二十分钟ต้องรอยี่สิบนาที需要等二十分钟需要等二十分钟มีครับ คุณผู้หญิง บริการล้างรถครั้งละสองร้อยบาท ต้องรอยี่สิบนาทีครับ พูดว่า有的小姐洗车服务一次两百铢需要等二十分钟。有的小姐洗车服务一次两百铢需要等二十分钟。ทวนอีกครั้งนะครับ
有的，小姐，洗车服务一次两百铢，需要等二十分钟。
ประโยคต่อไปนะครับ
好的，油加满多少钱？
好的，油加满多少钱？ได้ค่ะ เติมน้ำมันเต็มถังเท่าไหร่คะ ได้ ได้ค่ะ 好的好的น้ำมันเรียกว่า油油เติมเต็มถัง เติมเต็มเจียหมานเจียหมานน้ำมันเติมเต็มถังพูดว่า油加满油加满เท่าไหร่ ใช้ถามราคานะครับ พูดว่า多少钱多少钱น้ำมันเติมเต็มถังราคาเท่าไหร่油加满多少钱油加满多少钱ได้ค่ะ เติมน้ำมันเต็มถังเท่าไหร่คะ พูดว่า好的油加满多少钱好的油加满多少钱ทวนอีกครั้งนะครับ
好的，油加满多少钱？
ประโยคต่อไป
一千两百铢。您刷卡还是付现？
一千两百铢。您刷卡还是付现？หนึ่งพันสองร้อยบาท คุณจะรูดบัตรหรือว่าจ่ายเงินสด
สถานีวิทยุศึกษา
หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ พูดว่า一千两百铢一千两百铢บาท จู จู สองร้อย เลี้ยงป่าย เลี้ยงป่าย สองร้อยบาท เลี้ยงป่ายจู เลี้ยงป่ายจู หนึ่งพัน อีเชียน อีเชียน พัน หลักพันพูดว่า เชียน เชียน หนึ่งพันสองร้อยบาท อี้เชียน เลี้ยงป่ายจู 一千两百铢 คุณจะรูดบัตร หรือว่าจ่ายเงินสด คุณ หนิน หนิน รูดบัตร หรือรูดการ์ด 刷卡刷卡รูด 刷刷บัตร หรือบัตรเครดิตเรียกว่า ขา ขา รูดบัตร รูดบัตรเครดิต 刷卡刷卡หรือ หรือว่า 还是还是จ่ายเงินสด 付现付现รูดบัตร หรือจ่ายเงินสด 刷卡还是付现？刷卡还是付现？หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ คุณจะรูดบัตรหรือจ่ายเงินสด 一千两百铢。您刷卡还是付现？一千两百铢。您刷卡还是付现？ทวนอีกครั้งนะครับ
一千两百铢，您刷卡还是付现？
ประโยคต่อไปนะครับ
现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？
现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？เงินสดไม่พอ ฉันขอรูดบัตรละกันค่ะ ฉันขอแลกแบงค์ย่อยสักหน่อยได้ไหมคะ เงินสดไม่พอพูดว่า现金不够现金不够เงินสด现金现金พอ เพียงพอ 够够ไม่พอพูดว่า不够
สถานีวิทยุศึกษา
不够เงินสดไม่พอ现金不够现金不够ฉันรูดบัตรละกัน我刷卡吧。我刷卡吧。ฉัน我我รูดบัตร刷卡刷卡ละกัน ป่ะ ป่ะ ฉันรูดบัตรละกัน我刷卡吧。我刷卡吧。ฉันขอแลกแบงค์ย่อยสักหน่อยได้ไหม我能换点零钱吗？我能换点零钱吗？ฉัน我我ได้สามารถ能能แลก แลกเปลี่ยน换换สักหน่อย นิดหน่อยเตียนเตียนแบงค์ย่อยหลิงเฉียนหลิงเฉียนไหมหรือเปล่ามามาฉันขอแลกแบงค์ย่อยสักหน่อยได้ไหม我能换点零钱吗？我能换点零钱吗？เงินสดไม่พอ ฉันขอรูดบัตรละกัน ฉันขอแลกแบงค์ย่อยสักหน่อยได้ไหม现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？ทวนอีกครั้งนะครับ
现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？
ประโยคต่อไป
可以，您换多少？
可以，您换多少？ได้ครับ คุณจะแลกเท่าไหร่ ได้ ได้ครับ พูดว่า可以可以คุณจะแลกเท่าไหร่您换多少？您换多少？ได้ครับ คุณจะแลกเท่าไหร่ พูดว่า可以，您换多少？
可以，您换多少？ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
可以，您换多少？
ประโยคสุดท้ายนะครับ พูดว่า
我有一千，帮我换些小钞和硬币。
我有一千，帮我换些小钞和硬币。ฉันมีหนึ่งพันค่ะ ช่วยฉันแลกเป็นแบงค์ย่อยและเหรียญหน่อยนะคะ ฉันมีหนึ่งพัน我有一千我有一千ฉันมี我有我有หนึ่งพัน一千一千ฉันมีหนึ่งพัน我有一千我有一千ช่วยผมช่วยฉัน帮我帮我แลกสักหน่อย换些换些แบงค์ย่อยเรียกว่าเสี่ยวชอเสี่ยวชอและใช้ในคำเชื่อมนะครับออกเสียงว่าเหอเหอเหรียญเรียกว่ายิ่งปี้ยิ่งปี้แบงค์ย่อยและเหรียญ小钞和硬币小钞和硬币ช่วยฉันแลกเป็นแบงค์ย่อยและเหรียญหน่อยนะคะ帮我换些小钞和硬币。帮我换些小钞和硬币。ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ ฉันมี หนึ่งพัน ค่ะ ช่วยฉันแลกเป็นแบงค์ย่อยและเหรียญหน่อยนะคะ我有一千，帮我换些小钞和硬币。我有一千，帮我换些小钞和硬币。ทวนอีกครั้งนะครับ
我有一千，帮我换些小钞和硬币。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปเรามาทวนกันทีละประโยคนะครับ ประโยคแรกพูดว่า เบนซิน ช่วยฉันเติมเต็มถังค่ะ
汽油，帮我加满。汽油，帮我加满。
ประโยคต่อไปนะครับพูดว่า ได้ครับ คุณครับ กรุณารอสักครู่
好的，小姐，请稍等。好的，小姐，请稍等。
ที่นี่มีบริการล้างรถไหมคะ
这里有洗车服务吗？这里有洗车服务吗？
มีครับ คุณผู้หญิงครับ บริการล้างรถครั้งละ สองร้อย บาท ต้องรอ ยี่สิบ นาทีครับ
有的，小姐，洗车服务一次两百铢，需要等二十分钟。有的，小姐，洗车服务一次两百铢，需要等二十分钟。
ได้ค่ะ เติมน้ำมันเต็มถังเท่าไหร่คะ
好的，油加满多少钱？好的，油加满多少钱？
หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ คุณจะรูดบัตรหรือจ่ายเงินสด
สถานีวิทยุศึกษา
一千两百铢，您刷卡还是付现？一千两百铢，您刷卡还是付现？
เงินสดไม่พอ ฉันขอรูดบัตรละกัน ฉันขอแลกแบงค์ย่อยสักหน่อยได้ไหมคะ
现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？现金不够，我刷卡吧。我能换点零钱吗？
ได้ครับ คุณจะแลกเท่าไหร่
可以，您换多少？可以，您换多少？
ประโยคสุดท้ายนะครับ ฉันมี หนึ่งพัน ค่ะ ช่วยฉันแลกเป็นแบงค์ย่อย และเหรียญหน่อยนะคะ
我有一千，帮我换些小钞和硬币。
我有一千，帮我换些小钞和硬币。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับเรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำ คำแรกคือคำว่าเติมน้ำมันพูดว่า
加油，加油，
ปั๊มน้ำมัน
加油站，加油站。
น้ำมันเบนซิน
汽油，汽油。
เติม
加，加。
เต็ม
满，满。
รอสักครู่
稍等，稍等。
ล้างรถ
洗车，洗车。
บริการ
服务，服务。
หนึ่งครั้ง
一次，一次。
หนึ่งพัน
一千，一千。
สองร้อย
两百，两百。
ยี่สิบ
二十，二十。
นาที
分钟，分钟。
รอ
等，等。
เงินสด
现金，现金。
ไม่พอ
不够，不够。
รูดบัตร
刷卡，刷卡。
แบงค์ย่อย
零钱，零钱。
เหรียญ
硬币，硬币。
และคำสุดท้ายนะครับคือคำว่าแลก
换，换。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนาในวันนี้ พบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
各位听众，我们下次再见。
各位听众我们下次再见。